มะเร็งตับสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในประเทศไทย พบบ่อยเป็นอันดับที่ 1 ในผู้ชายและอันดับ 3 ในผู้หญิง ปัจจุบันพบผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่าปีละ 20,000 ราย จากสถิติขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO พบว่าในปี 2553 ประเทศไทยมีผู้ป่วยมะเร็งตับ 23,410 ราย เสียชีวิต 23,334 ราย คิดเป็นอัตราการเสียชีวิตวันละ 55 คน หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ 2 คน และคาดการณ์ว่าในปี 2573 หรืออีก 20 ปีข้างหน้า จะมีจำนวนผู้ป่วยมะเร็งตับในประเทศไทย คิดเป็นอัตราการเสียชีวิตสูงถึงวันละ 70 คน หรือชั่วโมงละ 3 คน 60%ของโรคมะเร็งตับที่พบบ่อยในประเทศไทยเป็นโรคมะเร็งเซลล์ตับนะคะ หรือเฮปาโตมา ซึ่งหากพบในระยะแรกก็อาจจะมีโอกาสหายขาด แต่หากพบในระยะสุดท้ายได้รับการดูแลอย่างถูกวิธีก็สามารถยืดอายุของผู้ป่วยได้
กำลังเริ่มนะครับทั่วโลกเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาอยู่ มีประมาณ 1 ใน 3 เท่านั้นนะครับที่สามารถจะค้นหาได้ในระยะเริ่มต้นนะครับแล้วก็1 ใน 3นี่นะครับก็สามารถป้องกันได้ส่วนอีก1 ใน 3นี่ยังทำอะไรไม่ได้ก็เป็นประเด็นสำคัญของทั่วโลกที่กำลังค้นคว้าวิจัยอยู่นะครับการตรวจร่างกายประจำปีถ้าเรามีเชื้อไวรัส B ไวรัส C อยู่นะครับอันนี้ก็เราเรียกว่าต้องเข้าไปเฝ้าระวังนะแพทย์ก็จะเฝ้าระวังด้วยการเจาะเลือดนะครับแล้วก็ตรวจอุลตราซาวด์อยู่นะครับอย่างน้อย ปีละครั้งละ6 เดือนครั้งอันนี้ถ้าเราเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นก็สามารถจะค้นหาได้นะครับส่วนประเด็นของมะเร็งตับอ่อนอันนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับว่าเพราะเรื่องตัวตับอ่อนเองนะครับยังไม่มีวิธีใดที่จะค้นหามะเร็งได้ในระยะเริ่มต้นนะครับ
ส่วนกรณีของนายสายันสัญญาพบเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะที่ 4 แตกต่างจากมะเร็งตับทั่วไป รองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์วรวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระบุว่าการรักษาในระยะที่ 4 คือบรรเทาอาการเจ็บของผู้ป่วย และยืดระยะให้ผู้ป่วยมีชีวิตได้นานที่สุด
ในกรณีของคุณสายันสัญญาถ้าผลการวินิจฉัยที่ผมอ่านจากหนังสือพิมพ์นะครับบอกว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะแพร่กระจาย การรักษามะเร็งตับอ่อนระยะแพร่กระจายเนี่ยเป็นการรักษาด้วยยา ยาที่ใช้เป็นยาหลักคือยาเคมีบำบัดแต่ในขณะเดียวกันก็มียาที่รักษาตามเป้าหมาย เป็นยาที่ยับยั้งยีนมะเร็งเฮอร์วันนะครับใช้คู่กับเคมีบำบัดนะครับนี่เป็นหลักการรักษามาตรฐานในการรักษา ในญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ
และเพื่อช่วยแบ่งเบาค่ารักษาพยาบาลให้แก่ผู้ป่วยมะเร็งตับระยะลุกลามนะคะ มูลนิธิสถาบันมะเร็งแห่งชาติ จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดโครงการ NPAP เพิ่มโอกาสเข้าถึงยายืดชีวิตผู้ป่วยมะเร็งเซลล์ตับต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 โดยผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับยา ซึ่งเป็นนวัตกรรมยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงต่อเป้าหมาย ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายจากยาปีละ 2,400,000 บาท เหลือประมาณ 2-6 แสนบาทสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครและตรวจสอบคุณสมบัติได้ที่มูลนิธิสถาบันมะเร็งแห่งชาติตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 24 กันยายนนี้ค่ะ